Ladies and gentlemen, welcome to เกลียนโชว์
Chernyim Got Talen
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับก็กลับมาพบกันแล้วครับกับรายการ
ค่ะ เชิญยิ้ม Got Talent ค่ะ
เชิญยิ้ม Got Talent นะฮะ อยู่กับผมครับโจ
แบม
พินเหยว
เช่นเคยนะคะ
นะครับ
ครับแน่นอนนะครับรายการของเราอย่างที่บอกไป
อืม
ใครที่มีฝัน
แค่กล้า
ใช่แล้ว
นะครับ
ก็ชนะแล้วค่ะ
ใช่ครับใครที่อยากจะแสดงอะไรครับเราพร้อมที่ให้คุณมาแสดงเต็มที่
ครับ
ค่ะ
ทุกโชว์ทุกการแสดงครับ
ผมนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณสารส้ม
ป้าอ้อยนะคะ
อืมที่เป็นผู้สนับสนุนหลักของเรา
อืม ใช่แล้ว
นะครับถ้าพร้อมแล้วเอ่อไม่ทราบว่าวันนี้เอ่อคุณถ้าสมมตินะครับคำถามแรกเลยอยากทราบว่าสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอ่อถ้าคุณมีเงินสิบล้านชนะของเราไปได้เงินสิบล้านคุณจะทำยังไงครับ
อ๋อ ก็จะเอาใส่กระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาแล้วก็เดินเข้าห้องน้ำไปค่ะ
เข้าห้องน้ำไปทำอะไรครับ
โอ้
อ๋อไปนับดูค่ะว่าครบไหม
อ
อ๋อ
อืม
น้องน้องเขารอบคอบ
ืม ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออนะครับ
แล้ววันนี้จะมาโชว์อะไรคะ
โชว์ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงนะคะ
อืม
ค่ะ
เป็นเพลงสไตล์ไหนครับ
อ๋อสากลค่ะ
เพลงสากล
โอ้สากล
สากลด้วย
พร้อมหรือยังฮะ
พร้อมแล้วค่ะ
โชว์เลยครับ
เชิญค่ะ
If I should say I would only be in your way, so I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. And I will always love you. I will always love you. You, my darling, you. Mm. With those sweet memories, that is all I'm taking with me.
So goodbye. Please don't cry. We both know I'm not what you you need. And I will always love you. I will always love you. I hold right to you kind, and I hope you have what you dream of, and I wish you joy and happiness. But above this, I wish you love. And I will always love you. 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 Oh, I, I will always love you. Oh, I, I will always love you. You, during I always, mm, I'll always, I'll always love you.
ขอบคุณค่ะ
อะไร นั่งลง นั่งลงอะไร อะไรเยอะไปเยอะไปนั่งลงเออ
เอ่อ คือ คือแบบ
คะ
คือคือคือต้องบอกก่อนว่าน้องคนนี้
อืม ค่ะ
เปรียบเสมือนน้ำมันลอนสัน
โอ้
ที่แบบว่าเอามาราดให้ผมลุกโชติช่วง
ยังไงครับ
อ๋อ
หลังจากที่ผมไม่ค่อยได้ร้องเพลง
ค่ะ
อืม
คือเธอคือน้ำมันทำให้ไฟคุกรุ่นผมขอจับมือหน่อยได้ไหมครับ
อืม ตลอดอะแต่อ่างตลอดผู้หญิงเห็นไม่ได้เลย
อืม
โอ้
อืมคุณคุณโจไปทำเพราะอย่างนั้นมันน่าเกลียดไหมนั่นน่ะแล้วมือไหนจับกันน่ะ
พอละ พอเลยอ่ะมาถามน้องเขาเลยค่ะ
เอางี้เมื่อกี้แซวเล่นเอ่อ
ผ่านครับ
เฮ้ยยัง
ยังยัง
ถามเถิมอะไรก็ตั้งนิดเดียวเมื่อกี้มัวแต่ห่วงอยากให้น้องเขาโชว์
ยัง เออไม่ใช่เห็นใครสวยก็ผ่าน
ลืมถามชื่อเสียงเรียงนามว่าน้องประวัติอะไรเขายังไงนะครับเอ่อไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรคะ
ถามก่อนใช่ ค่ะ
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อข้าเฟืองเรืองเรือง
อ๋อนะครับชื่อดาวเรืองแล้วก็ทีหลังมาเปลี่ยนเป็นน้องแววดาว
อ๋อ
อืมนะครับแล้วไม่ทราบว่าเอ่อบ้านอยู่ที่ไหนครับ
บ้านพี่อยู่สุโขทัยเพราะบ้านพี่ไฟไหม
อืมสมพรปากครับ
อุ้ย เนื้อเพลงค่ะ
เพลงเขาร้องเพลง
อ๋อเป็นเพลงอ๋อครับครับ
แค่เพลงแค่เพลง
ค่ะ
ไปบ้านจะได้สว่างนะครับเอ่ออายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบห้าก็มาเป็นสาวลำวง มาใส่กระป๋องวับวับแวมแวม
อืม อ๋อก็คือเป็นสาวรำวง
อืม
เออ
ด้วยนะครับไม่ทราบว่าแล้วเรียนอยู่ที่ไหนจ๊ะ
เรียนราชภัฏเพราะเอ็นทานไม่ติด
อ๋อเรียนราชภัฏโอ้ยน้องเขาตอบเป็น
อืม
โอ้โอ้โอ้
เป็นเป็นเพลง
ใช่เออ
เออเก๋
มันบอกคือคน
เออคือตอบ
ดี
ดนตรี
เป็นเพลงหมด
ใช่
เอมนะ
เลย
ดูมีความคิดนะ สร้างสรรค์ดีชอบชอบ
เออแล้ว คุณเออขอโทษนะครับคุณพ่อชื่ออะไรครับ
ค่ะ
ไม่มีอีกแล้วคนชื่อไอ้ทาม
อ๋อพ่อชื่อธรรม
อืม
อืม
อืมผม
นะครับแล้วคุณแม่ล่ะคุณแม่คุณแม่
แม่น้ำตาลก้นแก้ว
อ๋อแม่ชื่อก้น
โอ้ยชื่อแก้วค่ะ
อ๋อแม่ชื่อแก้วขอโทษทีนึกว่าแม่
แก้วค่ะ แม่ใครจะชื่อก้น
อืม
เออบ้า
คะ
คือผมผมไม่
มาเป็นสองกระบี่คุณก็ชื่อคน
อื ม
เออแล้วไม่ทราบว่าคุณน้องมีมีแฟนไหมครับ
อืม
แฟนเคยมี แต่ตอนนี้เลิกไปแล้ว
โอ้โห
อ๋อแฟนเคยมีแต่เลิกกันไปแล้วอ่างั้นโอเคงั้นพอพอดีกว่านะครับ
ค่ะ อืม
พอทีนะคุณ การุณผู้ชา
เออ ไม่ไม่
เออ
ยทัด
ไม่ใช่ไม่ผมผมหมาย
เออ
น้ำ
คือ
ถึงว่าให้ให้ให้น้องหยุดได้แล้วครับ
เออ
หยุดหยุด
หยุดครับ
อ่ะ
ชีวิต หยุดอยู่ตรงนี้แม้
ไม่ไม่ไม่ทั้งทั้งพอแล้วหยุดก็คือไปจะไปไหนก็ไป
ไปเถอะไปจงไปไปซะไปให้ไกล
เออ
ไม่ถ้าไม่ไปผมจะฆ่าคุณแล้วนะเนี่ย
ๆฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว
โอเคครับ
ทรมาน
อ่า คุณ ผมผมไม่รู้จะจะพูดอะไรดีเอ่อ
เออจะพูดอะไรดี เออเออ
เอาว่าว่าเราเรา
หยุดก็ไม่ไม่ได้แล้ว
เอา
เราเราเราตัดสินเลย
เอาตัดสินเลย
ตัดสิน
ดีกว่า
ดีกว่าเออเออ
เลยดีกว่าว่านะ
เออเออ
เออค่ะค่ะ
คือคือน้องเขามีมีมีลูกเล่นนะเขา
มีความคิดสร้างสรรค์
ครับ
เขาร้องเพลงสากลได้ดี
อืม
นะแต่ว่าผมไม่ชอบ
อ้าว
แต่ผมชอบตอนที่เขาร้องเพลงลูกทุ่งผ่านครับ
ผ่านมาแล้วห้าสิบปี
โอ้
ใช
ย
่
พอแล้วครับไม่ต้องตอบเป็นเพลงแล้วครับจะตัดสินแล้วครับ
ค่ะ ฟังเลยนะคะ
เออฟังฟังผลตัดสินเลยครับคุณคุณโจผ่านนะครับ
คือ ชายผ่าน
ผ่านฮะ
โอเคครับ
ร้องเพลงเพราะมากหน้าตาสวยมากนะคะโอ้โหมีความคิดสร้างสรรค์มากไม่ผ่านค่ะ
อ้าว
อ้าวทำไมอ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ผ่านล่ะ
ก็เขาเก่งกว่าฉันอะ
อ๋ออ๋ออ๋อนั่นเป็นเหตุผลของ
อ้าว
ค่ะ
คุณแบนครับเออแล้วแต่คุณ
ทำไมเหรอ
อืม
ครับ
ค่ะ
เอ่อ ที่ผมที่คุณโชว์มานะ ผมว่าถ้าคุณร้องเงี้ยมันธรรมดาไปเพราะว่าใครก็ร้องซูซานบอยอะไรเงี้ยผมก็ดูมาเยอะ
อืมอืม
ถ้าคุณแบบห้อยหัวตีลังกาแล้วหมุนสามสิบแปดตลบแล้วร้อง
เออผมว่า
นะผมถึงนะ
อันนั้นจะเป็นลูกข่างอันจะไม่ใช่คน
อ๋อ
เออ
ไปมันต้องแปลกไงเพราะว่า
อ๋อ
อ๋อ
Chernyim Got Talen ของเรามันต้องมีอะไรที่มันยิ่ง
โอเค
อ๋อ
กว่านั้น นะครับแต่ว่าคือมันต้องทำให้ดีกว่านี้นะครั้งหน้านะจ๊ะ
ค่ะ
พี่ให้ผ่านครับ
อ้าว
แต่แล้วพี่ติทำไมพี่พินโยง
ติให้ก่อไงครับ
อ๋อ
ครั้งหน้าเขาจะได้มาโชว์กับเราอีก
อ๋อ อืมอืมเอางี้
อืม
นะครับ
ดีกว่าครับคุณเบลถอยนิดนึงฮะ
ค่ะ
ทำไมครับ
ก้มมา
มีอะไรครับ
พูดอะไรไม่ได้เกี่ยวกันเลย
เสียงอะไรคะ
ตายแล้ว
คุณคุณพี่เหรอ
ตบกูซะสลบเลย
เออ
เออเออได้ครับ
ค่ะ
โอเค
สรุปว่าผ่านสองครับ
ผ่านนะคร
ค
เชิญเลยครับครั้งหน้ามา
ับอ่าเก่งมาก
่ะ
ใหม่นะครับ
ครับนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับผม
เมียจ้าหันละไม่ต้องโอ้ผมไม่ต้องโอโอ
ไม่ต้อง
เออ
เคครับ
เออ
เอาครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
นะครับคุณผู้ชมครับยังไงก็จะพบกับพวกเราเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับกับ
ค่ะ
Chernyim Got Talent ครับนะฮะแล้วก็อยู่กับผมโจ
ก็ challenge ครับ
เบล
พินโย
ในรายการ
กลี
เกลี ยนโชว์
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ขอบคุณครับ
Chernyim Got Talen.